สวัสดีแฟนเป็นใหญ่อาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันที่ 30 สิงหาคม 2565 นะครับตลาดนักเตะก็เหลืออีกเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นเองนะครับในช่วงเช้าวันที่ 1 กันยายนเราก็จะทราบกันแล้วว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะได้นักเตะรายไหนมาร่วมทีมหรือไม่นะครับโดยนักเตะเป้าหมายตอนนี้เนี่ยก็จะเหลืออยู่ประมาณเนี้ยครับพูดไปเดี๋ยวก็คงจะยาวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามไปพร้อมกันเลย ก่อนอื่นนะครับเรามาสรุปเกมทายผลฟุตบอลกันหน่อยดีกว่ามีแฟนบอลหลายท่านทักมาเหมือนกันนะครับว่าเรายังไม่สรุปนะครับก็เป็นการเจอกันของอาร์เซนอลกับฟูแล่มนะครับโดยอาร์เซนอลชนะไปได้2-1อย่างที่เราก็ได้ทราบกันมาแต่ว่ายังไงก็อย่าลืมนะครับนัดต่อไปเป็นนัดที่5นะครับเราจะเจอกับทางด้านแอสตันวิลล่านะครับในคืนวันพุธที่31สิงหาคม 2065นะครับเวลา 1:30 น.ก็ติดตามกันได้เดี๋ยววันนี้ก็จะแปะลิงก์ทายผลไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับส่วนคนที่ทายผลมาแล้วนะครับในแมตช์ก่อนหน้านี้เนี่ยเราชนะฟูแล่มไปได้2-1ก็ทำให้คะแนนรวมทุกคนเป็นแบบนี้นะครับ9อันดับแรกเนี่ยจะเป็นคนที่ได้คะแนนตั้งแต่9แต้มลงมาถึง7แต้มนะครับจริงๆผมได้รายงานในส่วนนี้ไป ในช็อตแล้วนะครับเพียงแต่ว่าในช็อตเนี่ยเราไม่ได้ให้รายละเอียดว่าแมตช์ไหนใครได้กี่แต้มนะครับตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดให้ด้วยใครที่สนใจจะเช็คผลการทายสกอร์ของตัวเองก็ตรวจสอบดูได้นะครับไม่ถูกต้องยังไงก็คอมเมนต์มาเนาะแมตช์ต่อไปเราจะเจอกับแอสตันวิลล่าก็อย่าลืมทายผลกันเข้ามาด้วยละกันนะครับคุณเก่งกุนเนอร์คุณศักดายังคงฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับเป็น2คนที่มีคะแนน9แต้มนะครับส่วนคุณเข้าทิพย์กับคุณณชนันท์รวมถึงคุณธีรนาถก็ไม่ธรรมดาคว้าไป8แต้มเท่ากับคุณณสกรนะครับที่เหลือคุณธีรยุทธ์คุณชัยวัฒน์แล้วก็คุณฮาฟิสเนี่ยก็มีอยู่7คะแนนนะครับยังได้ลุ้นกัน ต่อไปนะครับส่วนท่านอื่นๆที่มีคะแนนในลำดับรองลงมานะครับก็อาจจะขอนำเสนอถึงลำดับที่25ซึ่งทั้งหมดก็เป็นคนที่ได้คะแนน6แต้มนะครับโดยมีรายละเอียดการทายผลเข้ามาให้ดูด้วยถ้ามีตรงไหนไม่ถูกต้องยังไงก็ทักท้วงมานะครับเราก็จะได้เช็คแล้วก็ ปรับให้นะครับ คุณ MPD สาธุอยู่ตรงนี้นะครับคุณโอรสคุณปุ้มปุ้ยแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับคงจะเอ่ยไม่ไหวที่น่าสนใจเนี่ยคุณโยโย่ใช่ไหมทายมา2นัดหลังสุดนะครับเช่นเดียวกับคุณธนนท์นะครับโดนไปเต็มๆนะครับ3แต้ม3แต้มก็มีอยู่6แต้มเพราะฉะนั้นท่านที่ยังไม่ได้ทายเข้ามาก็อย่าเพิ่งถอดใจนะครับยังพอทันอยู่มีหลายท่านนะครับบางท่านเนี่ยทายมาประเด็นคือขอให้ทายมาเราเชื่อว่าท่านทายว่าอาร์เซนอลชนะนะครับมีอยู่ท่านหนึ่งที่ชัดเจนมากทายว่าจะเสมออันนั้นก็ไม่ได้แต้มไปแต่ว่าบางท่านทายมามันน่าเสียดายคือ ทายไม่ถูกคือหมายความว่าไม่ได้ใส่ชื่อตัวเองไปใส่สกอร์ในชื่อตัวเองแล้วก็อะไรแบบนี้คือมันก็เลยทำให้ มันไม่สามารถที่จะใส่คะแนนตรงไหนอะไรยังไงให้ได้นะแล้วท่านเหล่านั้นจริงๆก็หายไปนะครับก็เหมือนจะทายมาแค่ ครั้งสองครั้งแล้วก็หายไปก็คงคิดว่าคงไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับยังไงถ้าสนใจก็ยังพอจะทายต่อไปได้นะครับดูอีกสักพักหนึ่งมันมีตั้ง38แมตช์ทีมที่อย่างอาร์เซนอลปีที่แล้วเราตามหลังคนอื่น9แต้มเรายังจบที่5ได้เลยนะครับ ในส่วนของตลาดนักเตะนะครับเปโดรเนโต้เนี่ยท่าทางว่าจะเป็นหมันนะครับคือนักเตะเนี่ยอยากย้ายมาแต่อาร์เซนอลไม่พร้อมที่จะจ่าย50ล้านปอนด์นะครับวูฟเองก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดค่าเหนื่อยแล้ววูฟเองก็ถือไม้อาญาสิทธิ์อยู่นะครับมีสัญญากับนักเตะอีกตั้ง5ปีนะครับเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลก็คงจะต้องยอมเข้าใจตรรกะตรงนี้แล้วก็อาจจะเรียกได้ว่าเริ่ม move on แล้วนะครับตอนนี้มีนักเตะที่ อยู่ในเรดาร์ของอาร์เซนอลอีกหลายคนนะครับในตำแหน่งริมเส้นเรามาดูกันว่ามีใครบ้าง เจอร์มี่ปิโน่คนนี้ก็มีข่าวมาก่อนที่จะมีข่าวกับเปโดรซะอีกนะครับถือว่าอยู่ในความเป็นไปได้นะครับเพียงแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยเหมือนจะเล่นเกมกับเวลานะครับสุดท้ายแล้วอาจจะคิดว่าตัวเองได้เปรียบคือมองไว้หลายคนแล้วก็สุดท้ายเวลาหมดถ้าสโมสรไหนสักสโมสรยอมที่จะตัดใจต้องขายอย่างเงี้ยอาร์เซนอลก็จะได้ประโยชน์ตรงนั้นไปแต่ก็คือเชื่อว่าได้แน่ๆครับ1คนในบรรดาที่เราพูดมาแล้วก็กำลังจะพูดถึงต่อไปนี้นะครับรวมถึงปีโน่ด้วยซึ่งข้อมูลของปีโน่เราได้พูดหลายครั้งแล้วเราก็อาจจะขอข้ามไปนะครับคนต่อไปที่ มีชื่อเข้ามาพัวพันกับเรื่องการย้ายทีมในครั้งนี้ก็รวมถึงวินเฟรดซาฮาด้วยนะครับซึ่งฟาบริโซ โรมาโน่ก็บอกว่าเอเย่นของนักเตะกำลังพิจารณาข้อเสนอต่างๆอยู่นะครับว่ามีตรงไหนที่เป็นไปได้บ้างแล้วตอนนี้ก็มีข่าวว่าทางด้านเชลซีเองก็ให้ความสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ นั่นแน่นอนอาร์เซนอลก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าจะกำลังพิจารณาอยู่เช่นเดียวกันนะครับอีกคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปได้น้อยมากแต่ก็อย่าประมาทเอดูนะครับอาจจะซุ่มอยู่ก็ได้เขาอาจจะยอมทุ่มก็ได้นะครับเราไม่รู้จริงๆเราต้องการนักเตะอีกคน2คนเท่านั้นเองที่มีคุณภาพที่จะเข้ามายกระดับได้เพราะฉะนั้นเอดูอาจจะกลั้นใจทุ่มลงไปสักหนึ่งคนก็ได้นะครับมูซาเดียบี้ก็เป็นคนที่เราสนใจมาตลอดแล้วก็ตอนนี้มันมีลางที่ดีนะครับมันมี ความเป็นไปได้เพราะว่าทางด้านเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยได้นักเตะที่จะเป็นตัวแทนแล้วนะครับก็คือฮัสซันโอดอยนะครับซึ่งไม่รู้จะเอาไปช่วยกันเล่นหรือจะเอาไปแทนนะครับแต่ว่ามันทำให้เราแอบคิดไปว่าเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้แล้วนะเพราะว่า ถ้าเกิดเดียบี้ย้ายเนี่ยทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็ยังพอจะมีคนที่เล่นแทนได้นะครับในส่วนของอลุงพลเองตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนนะเพราะว่าหลังจากที่แอนโทนีเนี่ยย้ายไปให้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คิดว่าแมนยูคงจะไม่คว้าโคดี้กักโปไปทางเลือกของกักโปก็มีพอสมควรแต่อาร์เซนอลดูจะน่าสนใจที่สุดนะครับในสายตาผมเพียงแต่ว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยจะเลือกยื่นข้อเสนอให้กับกักโปหรือเปล่าเท่านั้นเอง ก็มาติดตามกันนะครับหลังจากที่แอนโทนีย้ายไปแมนยูแล้วกักโปจะไปไหน นอกจากนี้นักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาก่อนอย่างทางด้านอาเซนซิโอเองเนี่ยตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันนะครับเพราะว่ามาดริดเองอาจจะยื่นข้อเสนอไม่น่าสนใจแมนยูเองก็ไปคว้าแอนโทนีมาแล้วคงจะไม่คว้าอาเซนซิโอไปอีกอาร์เซนอลเองก็ทำตัวเป็นคนที่หล่อเลือกได้นะครับตอนนี้ก็เห็นว่ายังไม่ยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านอาเซนซิโอนะครับก็แค่มองๆเป็นตัวเลือกก็ต้องดูต่อไปว่าสุดท้ายอาเซนซิโอจะจบยังไงอาจจะเป็นการอยู่ต่อกับเรอัลมาดริดก็ได้นะครับแล้วก็รอย้ายฟรีในปีหน้าส่วน อีกคนหนึ่งซึ่งมีข่าวหนาหูมากในวันนี้ก็คือมิเคลเพโตรวิชมุดริกซึ่งเป็นนักเตะชาวยูเครนนะครับตอนนี้เล่นอยู่กับทางด้านชัคตาโดเนตนะครับในตำแหน่งตัวรุกด้านซ้ายนะครับแล้วก็เป็น attacking midfield ก็ได้ถนัดเท้าขวานะครับความสูง 175 เซนติเมตรติดทีมชาติไปแล้ว 5 ครั้งทำประตูยังไม่ได้นะครับแต่ว่าลีลาการเล่นนี่ก็สุดยอดเจ้าตัวยังมีสัญญากับทางด้านชัคตาโดเนตนะครับเพิ่งจะต่อสัญญากันไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เอง ก็อาจจะหมดในปี 2026 นะครับซึ่งก็เหลือเวลาอีกหลายปีเลยทีเดียวก็อาจจะยากนิดนึงนะครับเข้าใจว่ามีหลายทีมให้ความสนใจเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นนีสไบเออร์เลเวอร์เซนเบรนท์ฟอร์ดแล้วนี่ก็มีข่าวว่าทางด้านนีสเองเนี่ยยอมจะจ่าย 25 ล้านยูโรนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเลือกที่จะไม่ย้ายไปฟาบริซิโอ โรมาโนเองเนี่ยก็ได้ออกมาให้ข้อมูลว่าเอเวอร์ตันก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ไมเคิล มุดริกเนี่ยได้ปฏิเสธไปนะครับเราก็อาจจะรอข้อเสนอจากทางด้านอาร์เซนอลหรือเปล่านะครับได้ข่าวว่า ซินเนโก้ได้ทำตัวเป็นเอเย่นนะครับได้โทรไปพูดคุยอันนี้ไม่รู้จริงหรือไม่จริงเราก็เล่าตามที่เขาว่ากันมานะครับ โดยตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยให้น้ำหนักไปทางมุดริกมากกว่าทางด้านอาเซนซิโอด้วยซ้ำไปนะครับอีกคนหนึ่งที่ได้เสนอไปแล้วเมื่อวานนะครับในช็อตก็คือแมตต์โอเรลี่นะครับซึ่งเล่นอยู่กับทางด้านเซลติกโดยทางด้านแมตต์โอเรลี่เนี่ยก็ย้ายไปจากฟูแล่มนะครับ ESPN ก็รายงานว่านักเตะได้รับความสนใจจากทั้งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แน่นอนรวมถึงอาร์เซนอลด้วยนะครับโดยฤดูกาลนี้เนี่ยแมทธิวโอเรลี่เนี่ยก็ลงสนามไปแล้ว 5 นัดนะครับทำไป3 แอสซิสต์เล่นในตำแหน่ง Central Midfield Attacking Midfield ก็ได้นะครับ Defensive Midfield ก็ยังได้ถือว่าสารพัดประโยชน์มากนะครับ สัญญาก็จะมีกับเซลติกถึงปี 2026 ก็อาจจะมีมูลค่าพอสมควรนะครับคาดว่า 20 ล้านยูโรนะครับหรือ 16-17 ล้านปอนด์เนี่ยก็น่าจะสามารถทำให้เซลติกยอมขายนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีข่าวว่าพวกนิวคาสเซิลเลสเตอร์ซิตี้อะไรเงี้ยก็ให้ความสนใจอยู่เหมือนกันนะครับทำให้ทีมใหญ่ๆเริ่มที่จะต้องขยับแล้วนะครับแล้วเวลาก็เหลือน้อยมากๆอีกคนนึงซึ่งมีข่าวค่อนข้างช็อกมากนะครับอาร์เซนอลมีข่าวว่าไปได้กลิ่นอะไรมาไม่รู้อีกแล้วนะครับก็เห็นว่าทางด้านอองตวนกรีซมันน์เนี่ยอาจจะไม่ใช่นักเตะคนสำคัญของแอตเลติโกมาดริดและก็บาร์เซโลนาอีกต่อไปนะครับก็มีข่าวว่ามันมีช่องทางที่เราจะเข้าไปแทรกซึมแล้วก็ดึงทางด้านอองตวนกรีซมันน์มาร่วมทีมได้นะครับยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับเดี๋ยวจะนำอัปเดตมาฝากนะครับก่อนจะจากกันไปวันนี้ก็อยากจะฝากแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับอย่าลืมติดตามนะครับคืนวันพุธที่31เวลา 1:30 น.อาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็เกมทายผลก็ยังคงดำเนินต่อไปเช่นเคยนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับใครที่หาลิงก์ไม่เจอยังไงก็ทักมานะครับคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ใต้คอมเมนต์ของท่านเลยนะครับก็ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่วงนี้เราอยู่บนที่สูงก็อากาศหนาวนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ